ทนทานใช้คล่องดูแลสบายมาแล้วครับกับ Toyota Vios นะครับ คันนี้ปี 2013 ครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมขับพร้อมขาย พร้อมโอนนะครับ สีดำสวยๆ ชุดแต่ง TRD งามๆแบบนี้นะครับ ยางดอกเต็มใช้ได้ยาว เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไมล์แท้ 140,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสภาพพร้อมใช้และก็สวยมากๆครับ Toyota Vios ปี 2013 นะครับ ผ่อน 4,300 โดยประมาณผ่อน 6 ปี เครดิตดีออกรถ 0 บาทครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย เครดิตดีออกรถได้สบายนะครับ 199,000 บาทนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบ ขับไกลขับใกล้ขับได้สบายใจ ประหยัดทนทานใช้ง่าย กินน้ำมันไม่แรงไม่แพงเครื่อง1,500เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ คันนี้เป็นตัว E ปี 2012 ครับ รถสวยๆ สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกกับสมาชิก ที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ภายในสวยๆ สภาพดีๆนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ นี่เลยครับ เป็นตัว E นะครับจะล็อก Airbag ABS นะครับ เช็คชมได้ทดลองขับได้ครับ ไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ รับประกันโครงสร้างรับประกันไมล์แท้แน่นอน ไมล์แท้ 140,000 กิโลเมตรนะครับ รถดูแลสภาพมาดีมากๆ หาเอาไปใช้งานนะครับ รุ่นนี้ทนทานใช้ง่าย ดูแลสบายใช้กันได้ยาวๆนะครับ และก็สวยด้วยครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ดูสภาพภายในนะครับ ฝากไว้เป็นตัวเลือกเลยนะครับ กับ Toyota Soluna Vios นะครับ เรื่องความทนทานใช้งานสบายแน่นอนนะครับ นอกในสวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ใครที่หาใช้งานก็มาชมได้ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย เครดิตดีออกรถ0บาทก็ได้ครับ ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ เราคัดรถสวยเช็ครถสวยมาฝากนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คมาให้อย่างดีนะครับ คันนี้ไมล์แท้ 140,000 กิโลเมตรนะครับ รถปี 2013 นะครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ ไมล์แท้ๆไม่มีกอไม่มีหมกแน่นอนนะครับ เอานำไปใช้งานต่อได้เลยครับ หรือถ้าท่านสนใจอยากจะมาชมเช็คทดลองขับก็ได้นะครับ รถอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพครับ อยู่มีนบุรีกรุงเทพ รถสวยๆนะครับ ชุดแต่งก็ครบ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ คันนี้แต่ง TRD มานะครับ แต่ง TRD นี่ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์ ขับได้สบายใจใช้งานกันได้อีกยาวครับ อะไหล่เยอะ รุ่นนี้ก็เป็นเครื่อง1,500ที่ทนมากๆนะครับสำหรับ Toyota ก็ไว้ใจได้เลยครับ ใช้งานกันได้ยาวครับ สวยๆเลยนะครับ 199,000 บาทนะครับ